ทุกคนครับ วันนี้พี่ฟิล์มกับน้องโฟกัส เราจะมาเอาตัวรอดจากสไลเดอร์ลูกบอลยักษ์กัน
เย้
ในแถวนี้นะครับผมจะมีลูกบอลยักษ์อยู่หนึ่งแถวนะครับผมซึ่งวันนี้ต้องมีคนใดคนหนึ่งเจ็บแน่นอนโฟกัส
ใช่ค่ะทุกคนวันนี้นะคะ พวกเรานะคะจะมาทำ challenge สไลเดอร์ลูกบอลเสี่ยงดวงกัน
ใช่แล้วครับทุกคนแล้ววันนี้บอกเลยนะครับว่าวิธีการที่เราจะเลือกเนี่ยเราจะไม่ใช่เป็นคนเลือกเองนะเราจะให้ดวงเราให้โชคชะตาเราเป็นคนกำหนดครับนั่นก็คือการใช้ลูกบอลนั่นเองนะครับผม
ใช่ค่ะทุกคน ใช่ ใช่ค่ะทุกคนก็คือจะมีลูกบอลทั้งหมด2สีนะคะ
นี่
เป็นสีแดงแล้วก็สีเขียวด้วยนะคะทุกคนถ้าเกิดสมมติว่าพ่อเนี่ยจับได้ลูกบอลได้ฝั่งสีแดงใช่ไหมลูกบอลใหญ่เนี่ยก็จะอยู่ฝั่งสีแดงนั่นเองนะคะทุกคน
ใคร ถ้าเกิด อ๋อ อันนี้บอกไว้ก่อนนะครับว่าทีมงานเราก็คือพ่อของเรานะครับจะเป็นคนจับให้นะว่าใครจะโดนนะ
ใช่ค่ะทุกคนแล้วบอกเลยนะคะใครที่โดนลูกบอลใหญ่นะคะ
ครับ
จะต้องโดนลงโทษนั่นเองค่ะทุกคน
โหนี่โดนลูกบอลใหญ่ยังไม่พอยังต้องโดนลงโทษอีกเหรอเนี่ย
ใช่ แต่ว่าเป็นลูกบอลเล็กนี่ก็คือจะรอดนั่นเองนะคะทุกคนก็คือเจ็บไม่พอนะทุกคนยังโดนลงโทษอีกนะช่างน่าสงสารเหลือเกินนะคะทุกคน
โอ้โห งั้นเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาทุกคนงั้นก่อนที่เราจะไปเริ่มกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยนะ
ถ้าอย่างนั้นก็สวัสดีค่ะ
ปิดคลิปไม่ใช่ไปดูกันเลยดีกว่าทุกคน
เดี๋ยว ไปกันเลยค่ะทุกคนมาอย่างแรกเราต้องหันหลังก่อนนั่นเองค่ะพี่ฟิล์มสีอะไรบอกด้วยนะคะข้างหลัง
อ้าว นะ
ตื่นเต้นนะพี่ฟิล์มว่าพี่ฟิล์มจะ
โอ้ย
รอดไหม
มางั้นเราปล่อยจบกันว่าใครจะเลือกสีไหน
ใครชนะเลือกนะอย่างยิงยาวก็บอกยิงฉุบ
นี่ งบงบ
โฟกัสชนะ
โอกาสชนะ
เลือกสีสไลเดอร์สีอะไรดีครับ
เอา สีนี้ละกันสีแดง
เอาฟิล์มผมสีเขียวนะครับทุกคนมาสับที่เลยนะแต่เราก็ต้องนั่งใช้โฟกัส
ใช่ค่ะทุกคน
เราจะมานั่ง
ถ้าเป็นอย่างนั้นทุกคนแต่ว่าถ้าเรานั่งเราก็ขอปิดหลังนิดนึงนะคะเพราะว่าเดี๋ยวลูกบอลมันลงมาแล้วเดี๋ยวหลังมันจะ
เอายัง
กลัวอะ
พร้อมนะครับ
ใครทำไมตากล้องมองกันนะคะ
3 2 1ไปเลยครับ
กันโดนลูกบอลยักษ์ผมรอดแล้วผมโดนเป็นลูกบอลอันเล็กเอง
แล้วมันกระโดดทาแป้ง
เล็ก เฮ้ยคนที่โดนลูกบอลยักษ์อย่าลืมนะครับต้องโดนบทลงโทษด้วยโอ้โห
ก็คือเจ็บไม่พอนะทุกคนยังโดนลงโทษอีกนะช่างน่าสงสารเหลือเกินนะคะทุกคน
งั้นเพื่อเป็น อันนี้
มือ
อะไรไป
ไม่มีท้ายไหม
เรียบร้
หนึ่งดอก
อย
ไปเกมต่อไป
มาเกมที่ 2รอบนี้มาดูกันว่าใครจะหลังหัก โอเคครับสรุปนะครับทุกคนโฟกัสก็เป็นคนโดนไปนะโอ้ยแต่เกมต่อไปเกมที่2นี่ไม่รู้นะว่าใครจะโดนนะครับทุกคนงั้นเราจะต้องหันหลังก่อนเพราะพ่อจะจับนะว่าลูกบอลยักษ์เนี่ยจะอยู่ตรงไหน
อ๋ออย่าง
เอาละตอนนี้พ่อจับอยู่หรือยังครับ
น่าจะจับแล้วนะ
เอาว่าสีอะไรรอบเนี้ย
พร้อมแล้วนะครับ
โอเคได้ใช่ไหม
ทั้งหมดหันหลังมา
โอ้โหซึ่ง
เลือกสไลเดอร์ของตัวเองได้เลย
พี่ฟิล์มเลือก
ถ้าผมเลือกเลยนะ จากการที่ผมวิเคราะห์ดวงของพ่อเนี่ย ผมว่าผมจะเอาสีเขียวต่อเหมือนเดิม แน่นอน
เฮ้
มาอยู่ที่เดิมไปเลย
ใครทำไมยิ้มอะไรกันอย่างนั้นนะคะปิดหลังก่อนค่ะกลัว
เอามือมา
พร้อมยังนะ
กันก่อนใช่ไหม
กัน
กันได้กันได้กันได้เต็มที่เลย
โอเค ผมไม่กันนะผมรอรับแรงกระแทก
แน่ใจเหรอพี่พิมพ์
กลัว
แน่นอนแน่พูดอย่างนี้ก็กันหน่อยดีกว่า
กลัวด้วยนะ
3
3 1
2 1 มาได้
นับกันหลายรอบอยู่
อันนี้มันหนักอีกแล้วอะอันนี้มันหนักอีกแล้วอะอันนี้มันหนักอีกแล้วอะ มันหนักอีกแล้วอะ
โอ
ก็คือเจ็บไม่พอนะทุกคนยังโดนลงโทษอีกนะ
้ อ่ะ
ช่างน่าสงสารเหลือเกินนะคะทุกคน
งั้นเพื่อเป็น
มาทุกคนรอบนี้โฟกัสก็โดนอีกแล้วนะ
พี่ไม่อยากให้โฟกัสโดนเลยนะเอาจริงๆนะแต่ว่าไป
อย่าลาดหัวนะ
งั้นเงยหน้ามา
ครับจะแป้งใช้มือเลยค่ะ โอ้โห โอเค
อ่ะ
ดูตาต่อไปกัน
ไป3โอเคครับเกมที่3นะครับเราจะมาเริ่มต่อเลยเดี๋ยวให้พ่อจับนะครับว่าลูกบอลเนี่ยลูกบอลยักษ์จะมาอยู่สีไหนนะทุกคนไป
เอาจับนะว่าหลับตาอยู่นะครับ
ครับผม
ก็หันหลังนะ มาแล้ว ลูกที่ได้
โอเคผมพร้อมแล้วโฟกัสมายัง ก็ดูอะไรอะโฟกัสดูอะไรโฟกัสดูอะไร
อ๋อ กำลังดูฉากอยู่ยังสวยงาม
อ๋อมา
เมาแป้งนะ
ตอนนี้โฟกัสจะเป็นคนเลือกนะครับทุกคนเราจะสลับกันเลือกนะ
เอาเนี่ยแดงสีแดงนะทุกคนต้องมีลูกบอลเล็กบ้างแหละทุกคนสีแดง
นี่คือบอกเลยนะเราเล่นกันมา3ตาเหรอเรายังไม่เปลี่ยนกันสักที่นะตอนนี้เราอยู่กับที่เดิมนะทุกคน
พร้อมนะ
จริงๆครับจริงๆ
3 2 1
ก้นเกม
เอ้ย
บอลออกมาได้
น่ะทางอันนี้อันใหญ่อีกแล้วเอ้ย ช่างน่าสงสารเหลือเกินนะคะทุกคน
งั้นเพื่อไป เย้ กันไปแบมือรอบนี้
ทุกคนคือโดนแบบสามตาติดเลยนะคะ สงสัยวันนี้ไม่ใช่ดวงของเรานะคะทุกคน
ไอ้ตาเปล่า ไอ้ตาเปล่า
นะคะทุกคน
อ่ะ งั้นเราไปดูเกมที่สี่ดีกว่าดูนะครับว่าตานี้มันจะออกสีอะไรเพื่อนๆก็ลองเดาคอมเมนต์บอกกันนะครับทุกคน
ถ้าตานี้นะคะโฟกัสได้ลูกบอลใหญ่อีกนะคะก็แสดงว่าวันนี้โฟกัสดวงดีมาก
ก็จริงนะเพราะว่า
แต่พ่อไม่ได้ขี้โกงนะพ่อหลับตาจริงนะ
ครับ
มาค่ะทุกคน
โอเคงั้นเรา
มา
เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า
เริ่มเลยเริ่มเลย
พ่อหลับตานะไม่ระเบียงนะ
ไม่ระเบียง
ไม่ระเบียงนะ
ให้การจับให้การจับหันหลังจับ
เอามาหันหลังจับเบากัน
มา
มา พร้อม
เลขที่ออก
วาง
วาง
พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
พร้อมครับ
อ่ะหันมาได้ครับ
โอเค
เมื่อกี้ได้สีอะไรอ่ะ
ซึ่ง
ไม่บอก
ตานี้ผมเป็นคนเลือกใช่ไหมผม
ใช่
ครับผม
คิดว่านะเรานั่งกันนานเกินไปแล้วแล้วเราก็ยังสามารถนั่งนานได้อีกนะครับคุณเพราะฉะนั้นผมจะเลือกเอาใหม่ละเล่นผมคิดว่าผมจะไปฝั่งสีแดงบ้างดีกว่าอยากโดนแบบลูกบอลกระแทกหลังนะครับผม
มา
อันนี้เป็นดวงของโฟกัสเองนะบอกไว้ก่อน
ถ้าบอมไปทางสีเขียวทำไงเนี่ย
<laughs> โฟกัสเลือกเองด้วย
ไปดีกว่า
ตอนนี้พี่พิมพ์ดูมั่นใจนะครับโฟกัสว่าไง
กลัว
มั่นใจเหรอครับ
ไม่ต้องแล้วทุกคนคือโดนจนชินแล้วเลยมา
พร้อมนะข้างหลังพร้อมนะครับ
ปิดก็ได้ หนึ่ง
ลูกบอลเตรียมมา3 2 1มาเลย มาเลย
เย้ ทุกคนโฟกัสได้บอลเล็กมาค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลงโทษพี่ฟิล์มกันนะคะนี่คือหน้าโฟกัสนะทุกคนเดี๋ยวโฟกัสเนี่ยจะทำให้หน้าพี่ฟิล์มนะคะคล้ายๆโฟกัสเลย
ตามไปโฟกัส
อ่ะนอนเหรอได้ใช่ไหม พี่ฟิล์มปิดจมูก
ไปดูไปดู
โอ้โหพี่พิมยอมเลย พร้อม3 2 1ทาแป้งได้
อะไรนะ
โอ้โหคาราเมลเลยนะ
โอ๊ยลุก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 
ทุกคนครับ
เรามาวาดกัน
ผม คิดว่าถ้าเกิดใครจะเลือกดวงแล้วเลือกแต่สีอะไรนะ สีแดงอาจจะเป็นที่ที่
ใช่ไหมทุกคนคือ จับได้แต่สีแดงเลยเหรอเนี่ย
โอเคเอาเป็นว่าถ้าเกิดเพื่อนๆนะอยากให้เรามาทำ challenge อะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันนะครับผมและสำหรับวันนี้เราก็ต้องไปก่อนดีกว่านะโฟกัสไปอาบน้ำดีกว่าตอนนี้ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด
ใช่ค่ะทุกคน
subscribe แล้วครับผมแล้วก็ ไปกันเลย Let it go Let it go.
ไป
ขอบคุณที่รักกันนะ ขอบคุณที่มีกันนะ โอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไร เพื่อในความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะ อยากขอบคุณที่เราได้มาพบเจอ ฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธอ อยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน